สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะวันนี้คุณครูมาในธีมเจ้าหญิงจัสมินในเรื่องอลาดินเนาะค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเสียงกันเราจะมาเคลื่อนไหวร่างกายผ่านเพลงเสียงอะไรค่ะคุณครูจะเริ่มจากการสอนท่าก่อนนะเด็กๆเริ่มเท้าชิดพอเพลงขึ้นให้โยกตัวไปมาเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เดินทั้งหมด3ก้าวช่วยกันนับพร้อมกันนะ1 2 3แล้วลองฟังเสียงดูซิว่าได้ยินเสียงอะไร1 2 3ฟัง1 2 3ฟัง1 2 3ฟังได้นะเสียงเล็กให้ทำมือเป็นสามเหลี่ยมอันเล็กๆเสียงเล็ก เสียงใหญ่ ก็คืออันใหญ่สุดแขนเลยนะแบบนี้ไม่ใหญ่ใช่ไหมคะสูงขึ้นไปสุดเลยนะแววไปแววมาให้เอามือไว้ที่หูแล้วลองฟังแววไปแววมาเปลี่ยนฟังทางขวาเปลี่ยนฟังทางซ้ายแล้วก็เริ่มเดินใหม่นับว่ายังไงนะ3ไปนะพร้อมกัน1 2 3แล้วฟัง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 โอเค คราวนี้ท่อนที่2ใครรู้ก็บอกมาให้น้องชูแขนมาข้างหน้าแบบนี้ไม่เอาชูขึ้นมาให้สูงๆเลยเก่งมากค่ะแล้วกวักมือเรียก ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลยฮึบฟังนะแล้วก็ลองฟังดูว่ามันเป็นเสียงอะไรแล้วลองทายดูนะว่าเด็กจะตอบได้หรือเปล่าว่ามันคือเสียงอะไร ลองเต้นไปกับเพลงพร้อมๆกันเลยนะคะเตรียมตัว ย่อขาตัวเล็กแล้วก็ยืดไปมานะเตรียมพร้อม เก่งมากเลย อย่าลืมเดิน3ก้าวนะไปเลย เตรียมตัวไป
เดินไปฟังไป
2
เสียงอะไรต่ออะไร
เสียง
เล็กเสียงใหญ่
ไป
แววไปแววมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลยฟังนะ
เสียงอะไรคะ รู้ไหมนะ
โทรศัพท์
เก่งมาก
เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ
เสียงอะไรนะ คิดออกไหมไหนบอกสิคะ
นก
เก่งมาก
เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา แวบไปแวบมาเดินไปฟังไป ฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ
รู้ไหมเอ่ย เสียงอะไรคะ ใครตอบได้บ้างนะ
รถไฟ
เก่งมากเลย เย้ไหนใครตอบถูกหมดเลยบ้าง เก่งมากเลยค่ะ เราไว้เจอกันเพลงต่อไปนะ บ๊ายบาย